โอ้โห รางวัลคือเข้าฟรีโบนัส บ่อยมากนะคะ ถึงจะได้ไม่เยอะแต่ว่าก็คือเข้าแบบบ่อยๆ เข้าทีๆเลยนะ สองร้อยสี่สิบหก บาทนี่เยอะสุดแล้วจะแตกมานะเกม สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับช่อง สล็อต ที วี อีกแล้วเนี่ยจ้ะวันนี้มีทุนมา ห้าร้อย บาทนะ จะมาเล่นสล็อตของค่าย พี จี เอ่อ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ อยากจะเข้ากลุ่มเทคนิคสล็อตนะคะ แอดเลยนะคะที่ แอท หนึ่งสองสาม คอม นะคะ หรือว่า แอท หนึ่งสองสาม ซี โอ เอ็ม นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้จะมาเล่นเป็นเกมอะไรดี มีทุน ห้าร้อย นะคะ เล่นเกมที่มีความเสี่ยงน้อยที่จะเสียนะ จริงๆเกมของค่าย พี จี เล่นมาเกือบหมดแล้วนะ เดี๋ยวมาลองเล่นของไอ้นี่ดีกว่า เมดูซ่า ใส่ว่าเมดูซ่า เมดูซ่านะคะ เป็นเกมที่ เหมือนจะมาใหม่หรือเปล่าวะของค่าย พี จี จริงๆมีสองเมดูซ่านะ อันนี้จะเออนี่ไง อันนี้เป็น เมดูซ่าภาคสองนะคะ เมดูซ่าสอง การสอหาของเพอร์ซิอุส โอ้โห สีสวยมากเลยนะคะ ของค่าย พี จี ขึ้นชื่อเรื่อง ภาพสีสวยนะคะ ภาพสวย ภาพคมชัด แถม bet โอ้โห bet เริ่มต้นอยู่ที่แค่หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เองนะเกมนี้ ปกติจะสี่ถึงหกบาทนะคะ เดี๋ยวมาลอง bet สักสิบบาทไปก่อนละกันเนาะ ทุนห้าร้อย กดหมุน auto ไปเลย แล้วก็เทอร์โบนะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็นรูปสายฟ้าเพื่อความรวดเร็วนะจ๊ะ เหมือนการหมุนเราของแต่ละทีมันจะขยับเข้าไป อุ้ยนี่เด้ มาแล้วตัวแม่มาแล้ว หัวงูคักๆ สวยงามมากเลยนะคะ เราจะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะเข้าไปใน ที่อยู่ของนางหรือเปล่า โอ้เป็นตาหยานคัก มันนาคีเอาหรอเจ้าแม่นาคีหรือเปล่า แต่ว่าหัวงูนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ คล้ายๆกับเกมอื่นเลยนะคะ จะชนะจากตัวอักษรหรือว่าภาพที่มีความเหมือนจากฝั่งซ้ายไปขวานะคะ สามภาพขึ้นไปเราก็จะ ชนะรางวัลนะ ไม่เคยเล่นนะเกมนี้เป็นครั้งแรก แต่ว่าก็ถือว่าโอ้แตกดีอยู่ได้นี่ แต่ว่าแตกบนหลาย ไม่รู้ว่าขึ้นอยู่กับ bet หรือเปล่า แอด bet ไปสิบบาทนะคะ มาอีกแล้ว หัวงูเบิ้ง แบบงามนั่งอันนี้ เอาหมุนฟรีแล้วนะคะเมื่อกี้ <coughs> เข้าหมุนฟรีนะคะ ปราบเมดูซ่าชนะรางวัล เดี๋ยวไปปราบนางม่าน เจ้าแม่หัวงู ก็เห็นแต่ผู้เฒ่าหัวงู ซ่อนนี่ก็หัวงูคือกันตัวนี้ เราจะไปล่าสมบัตินะของเพอร์ซิอุส ฟันคอโหดผลไฟเป็นมังกรสรุปจะเป็นงูหรือเป็นมังกร มีอันตรายซ่อนอยู่ในเงามืดเพิ่นว่าโอ้มีแต่สาวงาม เสียแต่หัวเป็นงู ไปหมุนหมุนอือหือ ภายใต้เบื้องหลังผู้ถือดาบนั้นนะคะ วายมาแล้ว ฟันเข้าไปอีก โอ้เสียงลายผู้ใดล่ะ แตกอีกแล้ว หือ ถือว่าโอเคอยู่ในเกมน่าสนใจนะคะวายเอ มาสู่บ่นี่ คนแซงอีกแล้ว เป็นอย่างเขามีเกาะกำบัง นี่แตกอีกแล้ว เอาสี่รางวัลก้อนโตเรามาแล้วนะจ๊ะหลังจากเล่นไปสักพัก ปานนี้ก็ยังบ่ทันตายอยู่สาวอันนี้ ร้อยสี่สิบแปดบาทโอ้บ่ตื่นเต้นเลยเย็นนี้บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าได้อยู่ แน่ได้หมุนซ้ำอีกแล้ว ได้หมุนฟรีมาห้าครั้ง เขาสอนกันเลยเมื่อกี้ได้มาสิบเทือได้มาอีกนะคะห้าครั้ง ไปต่อนะจ๊ะทุนมาห้าร้อยตอนนี้กำไรอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองบาท นางงูหายไปแล้วเหลือแต่ เหลือแต่ทหารของเราฟังเราได้หนี มาอีกแล้วนะคะรางวัลสำหรับคนที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะ แอดไลน์ไปที่ แอดหนึ่งสองสามคอมเลยนะคะหนึ่งสองสาม ซี โอ เอ็ม นะ เป็นว่าพูดคุยกันได้นะคะ ว่าเกมประจำวันเกมไหนมาแรงอะไรแบบนี้ หมุนไปแต่โอ้ถ้าสู้ได้ยินเสียงสิฟิ้ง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 ดี เป็นตะเค็ดเขียวดีขนาด โอ้โหรางวัลคือเข้าฟรีโบนัส บ่อยมากนะคะถึงจะได้ไม่เยอะแต่ว่าก็คือเข้าแบบบ่อยๆเข้าทีๆเลยนะ สองร้อยสี่สิบหกบาทนี่คือเยอะสุดแล้วจะแตกมานะเกมนี้ รางวัลเมกะเพิ่น ก็ bet ไม่เยอะนะคะแต่ถ้า bet เยอะก็มีโอกาสสูงที่จะได้เยอะเหมือนกัน ก็คือมาทุนน้อยแล้วก็เล่นไปแบบ bet น้อยๆนี่แหละเนาะ <coughs> จริงๆกำไรห้าร้อยนี่ก็พอแล้วนะ เล่นแบบมีวินัยรับรองไม่เสียแน่นอนนะคะ มามาวายวายวายไม่เต็มให้ห้าสิบเอ็ดบาท ไปอีก ไม่มีสติกเกอร์นะจ๊ะแต่ว่า เหมือนได้ตัวอะไรมาได้ละเมื่อกี้ มาอีกแล้วรอบที่สาม รอบที่สี่ไหม รอบที่สี่นะคะสำหรับเกมโบนัสของเรา เท่าไหร่หกสิบสี่บาทเห็นไหมว่ามันไม่เยอะแต่ว่าแต่ว่ามันแตกแตกบ่อย รางวัลก้อนโตเข้าบ่อยมาก เดี๋ยว เอาเป็นว่าถ้าหมุนฟรีหมดนะคะ ก็พอแล้วจะไปถอนแล้วถือว่าได้กำไรมาแล้ว ถ้าเล่นอย่างมีวินัยก็คือในความเออคือถ้าเป็นแอดแอดจะเล่นแบบแบบนี้เลย มาทุนเท่าไหร่นะ ถ้าสมมติว่าได้กำไรไปเท่าตัวแล้วก็จะไปถอนแบบมาห้าร้อยแล้วได้แล้วหมุนไปสักพักได้มาพันหนึ่งเงี้ยก็ถือว่าได้กำไรห้าร้อยแล้วก็จะพอแล้ว ไป แนะนำนะคะ เป็นเกมที่ แตกบ่อยอาจจะได้ไม่เยอะแต่ว่าก็ ก็ มีโอกาสที่จะได้กำไร เกมนี้เกมหนึ่งเลยนะ แต่ถ้าเป็นเกมอันดับต้นๆก็เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ ว่าเกมไหนเป็นเกมประจำสัปดาห์นะคะ ว่าเกมไหนที่มาแรงของแต่ละค่ายเนาะ ค่าการหมุนฟรีเมื่อกี้ได้รางวัลมาแปดร้อยสี่สิบแปดบาท <laughs> ได้กำไรมาแปดร้อยค่ะไม่เป็นไร ตอนนี้พันสองแล้วจากห้าร้อยเนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากช่องไว้ด้วยแล้วก็ฝากด้วยนะสำหรับใครอยากเข้ากลุ่มแอดไปที่หนึ่งสองสาม ซี โอ เอ็ม นะ แล้วก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ติดตามคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ